สิ่งที่นักบอล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้นะครับ คือเขาไม่รู้ว่าต้องสร้างทิศทางแปดทิศทางออกจากตัวของเขาเองตลอดเวลา บางทียังไม่รู้เลยนะครับว่าต้องสร้างทิศทางแปดทิศทางออกจากตัวเองด้วย ทั้งที่ตัวเองมีบอลและไม่มีบอล ทำไมต้องสร้างนะครับ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าทิศทางแปดทิศทางเนี่ยมันเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกในการเล่นบอลของเรา ที่จะช่วยให้เราเล่นบอลได้ง่ายขึ้น เราจะรู้เลยนะครับว่าเราจะรับบอลส่งบอลเลี้ยงบอลพาบอล ร่วมเล่นกับเพื่อนที่ไหนของสนามได้บ้าง ที่ไหนของตัวเราเองได้บ้าง สมมติว่าเราได้บอลตรงเนี้ย เราจะทำยังไง หลายคนก็แบบอ้าวพี่ส่งให้ใกล้ๆอ๋อทำชิ่งอยู่นี่งั้น แล้วถ้าเกิดคู่ต่อสู้มาประกบตรงนั้น มันไปไม่ได้ เราทำไงนึกออกป่ะแค่นี้เราก็แบบงงแล้วนะครับ ซึ่งมันจะจบด้วยการที่เราคิดช้าทำช้า เล่นหลายจังหวะแล้วโดนแย่ง หรือแบบเล่นยากนะครับ ไม่ใช่เล่นยากเพราะว่าตัวเองเก่งนะครับ เล่นยากเพราะว่าคิดไม่ออกว่าต้องทำยังไงนะครับ เห็นป่ะ แต่ถ้าเกิดเราสร้างทิศทางไปทิศทางออกมาจากตัวเรา เราเห็นอะไรไหม ผมต่อให้คู่ต่อสู้รุมแย่งเราเลย ปิดทิศทางนู่นนี่นั่น แต่สิ่งที่เราเห็นคืออะไรรู้ไหมครับ มันคือทิศทางและทางเลือกที่เราสามารถจะ ส่งบอล รับบอลพาบอล ไปในจุดต่างๆได้ของสนาม เห็นไหม หรือว่าเราได้บอลตรงเนี้ยคู่ต่อสู้มาปิดเลยสองคนอย่างเงี้ย เราทำไง เออ หลายคนนึกอย่างเดียวนะครับ คืนหลัง <laughs> แบบเปิดเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราสร้างทิศทางไปทิศทางออกจากตัวเองเป็นไง ปัง เห็นไหม เราสามารถทำอะไรได้บ้างครับคู่ต่อสู้มาปิดตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมมันไปยากใช่ไหม เป็นไง อ่า ส่งมาคนนี้ก็ได้ ส่งอย่างนี้ก็ได้ ส่งขึ้นหลังก็ได้ หรือทำอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม มันจะมีตัวเลือกและทางเลือกออกมาจาก ตัวเองทันที หรือว่าเราไม่มีบอลเลย เออแบบโหพี่ผมไม่ค่อยได้บอลเลย ไม่มีบอลเลย ทำไงดีนะครับ เราก็สร้างทิศทางไปทิศทางออกจากตัวเองเลยปังทีนี้เรารู้หรือยังครับว่า เราจะไปรับบอลจากเพื่อน ตรงไหนได้บ้าง ทิศทางไหนได้บ้าง ที่ว่าแบบอ้อวิ่งขึ้นหน้าไปรับบอลอ้อลงมาช่วย วิ่งออกข้างนู่นนี่นั่น วิ่งทะแยงคือนอกป่ะ มันมันอยู่ในทิศทางแปดทิศทางนี้ทั้งหมด แต่ส่วนมากก็มีแค่วิ่งแบบวิ่งขึ้นลงออกซ้ายขวาใช่ไหมล่ะ แล้วพอเพื่อนส่งบอลให้เราป้างเป็นไงครับ เพื่อนส่งบอลให้เรา เราก็สร้างทิศทางแปดทิศทางออกจากตัวเองเลย เราเห็นไหมครับว่าพอเราได้บอลแล้วอะ เราสามารถไปไหนต่อได้บ้าง สมมุติว่าเราได้บอลตรงนี้ เราสามารถพาบอลไปไหนได้บ้าง ทุกคนทำยังไง ไหนลองใช้ทิศทางแปดทิศทางซิ เราเห็นภาพตามนี้ไหมว่าเราไปไหนได้บ้าง หรือว่านะครับ หรือว่าเราได้บอลตรงนี้เป็นไงครับ เราสามารถพาบอลไปไหนได้บ้างเห็นไหม เนี่ยแบบ ได้บอล นะครับ ได้บอลพลิกขึ้นหน้าเล่นเองเลย ได้บอลเอาคืนให้เพื่อนไหม เอาได้บอลส่งออกซ้ายขวาคือคืนเนาะป่ะ มันจะรู้ทันที ผมต่อให้โดนลุมห้าคนเลย แต่ถ้าเกิดเราสร้างทิศทางแปดทิศทางออกมาเป็นไง เราเห็นไหมว่ามันยังมีทิศทางที่เราสามารถเล่นได้ แล้วไม่จำเป็นที่ต้องส่งให้เพื่อนด้วย เลี้ยงไปทางนั้นก็ได้ เห็นไหม เลี้ยงไปเลี้ยงมาดึงไปดึงมานะครับ คู่ต่อสู้มาปิดทิศทางเหล่านี้ อ้าว เป็นไงครับ อ๋อพี่คู่ต่อสู้มาปิดทิศทางที่ผมจะไป เป็นไง ทิศทางอื่นก็เปิดให้เราเล่น เห็นปะ สิ่งที่เราจะเจอคือโดนลุมอย่างมากก็สองสามคนนะครับ ดังนั้นเนี่ยยังไงยังไงเราก็มีทิศทางเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว หรือว่าเราไม่มีบอลเลย โห ไม่มีบอลเลย อยากได้บอลจริงเลย ทำไงนะครับ วิ่งไปขอบอลกับเพื่อนที่ไหน เออ เราทำไง วิ่งไปขอบอลที่ไหน โค้ชบอก อ้าว วิ่งทำทาง ขอบอล หาช่องซี่ หลายคนก็งงนะแบบ สงสัยต้องเล่นบ่อยๆ ประสบการณ์ถึงจะแบบ ถึงจะเห็นภาพนั้น ผมเอาภาพมาให้ทุกคนเห็นแล้ว ทำไง สร้างทิศทางไปทิศทาง ปัง เรารู้หรือยัง ว่าแบบเราจะไปรับบอลจากเพื่อนตรงไหน ทิศทางไหนตรงไหนได้บ้าง เพื่อนได้บอลตรงเนี้ย วิ่งลงมารับบอลตรงนี้ เพื่อนส่งบอลให้จับบอลพลิกออกข้างส่งจ่ายสบายเห็นปะ หรือ หรืออะไรครับ เป็นไง เพื่อนได้บอลตรงนี้ วิ่งขึ้นหน้าเลย วิ่งขึ้นหน้าเป็นไงครับ โอ้โห เพื่อนเปิดบอลยาวมาให้รับบอลแตะยิงได้ หรือเป็นไงครับ วิ่งออกข้างนะครับ วิ่งออกข้าง เป็นไง รับบอล ปั้ง คืน ส่งบอลนะครับ แล้วก็วิ่งไปรอ หาช่องว่างต่อไป เห็นป่ะ ทีนี้เรามาดูเหตุการณ์จริงกันนะครับ สมมติว่าเราได้บอลตรงเนี้ย เราสามารถพาบอลไปไหนได้บ้าง เห็นไหม หรือว่าเราได้บอลตรงนี้ เราพาบอลไปไหนได้บ้าง หรือว่าเราได้บอลตรงนี้นะครับ เราพาบอลไปตรงไหนได้บ้าง และนะครับ ถ้าเราไม่มีบอลเลย เราอยู่ตรงเนี้ยไม่มีบอลเลย เราพาบอลไปตรงไหนได้บ้าง นี่คือสิ่งที่นักบอล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้นะครับ ดังนั้นนะครับ บางทีนะครับ มันไม่สำคัญนะว่าเราจะได้บอลหรือเปล่า มีบอลหรือไม่มีบอล มันสำคัญที่ว่าเราอะสร้างทิศทางไปทิศทางของตัวเอง รอบๆตัวเองได้หรือเปล่า เห็นภาพชัดเจนไหม บางทีเราแค่ไปวิ่งในสนามแล้วก็สร้างภาพทิศทางไปทิศทางรอบตัวเองตลอดเวลา ตลอดเวลาด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบสร้างแล้วหายนะ <laughs> สร้างตลอดเวลา เราก็จะรู้เลยนะ อ๋อ ฉันได้บอลเนี่ย แตะนี่เลย ได้บอลเนี่ย โอ้โห พลิกคืนหลัง คืนนอกว่า มันมาเองอัตโนมัติ ทางเลือกมาเพียบ คู่ต่อสู้รุมแย่ง สี่ห้า คนยังแบบ ยังเอาตัวรอดมาได้แล้วอ่ะ ลองเอามาใช้ดูครับ อย่าเพิ่งเชื่อผม แล้วทุกคนจะรู้เลยว่าครับ แล้วทุกคนจะรู้เลยนะครับว่า พวกนักบอลเก่งๆ พวกนักบอลที่มันแบบ นักบอลที่เหนือชั้น มัน มันเห็นแบบนี้นี่เองนะ อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ที่เราฝึกทั้งหมดมา ฝึกมองรอบตัว อ้อ มองรอบตัว เห็นเพื่อนไหม ตรงนี้นั่น โคชชิ่ง เออ เราอะเห็นภาพนี้ไหม ใครเห็นก่อน ใครเห็นได้ชัด ใครเห็นได้ตลอดเวลาทั้งเกมนะครับ สบายเลยนะครับ เล่นบอลสบายทั้งชีวิต ลองนำมาใช้กันดูนะครับ